สวัสดีครับพชรผู้เจริญภักดีครับส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะก็คือว่าปี10 ปีเนี่ยผมทำเรื่องนวัตกรรมใหม่เรื่องรถ PM เรื่องอะไรยานยนต์ไฟฟ้า EV ยานยนต์ดัดแปลงและจุดชาร์จไฟหรือสถานีอัดประจุไฟซึ่งมีต่างชาตินำเข้ามาเยอะ คนไทยทำได้แล้วนะฮะ แล้วน้องเขาก็บอกว่าสวทช.ก็รับรองหมดแล้วกระทรวงทบวงกรม รับรองมาหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมไทยผมก็ถามว่าเพราะอะไร ผมก็บอกว่า น้องเขาบอกว่าทางมอก.เองยังกำหนดมาตรฐานไม่เสร็จครับอันนี้นะอันนี้สิ่งที่น้องเขาบอกนะครับ แล้วผมก็เห็นรัฐมนตรีสุดซอยกับท่านโอสุดซอยเนี่ยจับสินค้าไม่มาตรฐานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมเวลานี้เนี่ย ผมเห็นใจท่านงานเยอะนะฮะท่านพังทลายกำแพงแห่งความชั่ว มา3 เดือนจะครบ4 เดือนวันที่12เนี่ย ก็เป็นวันเกิดท่านเอกนัฏอีกก็ขอให้ท่านเอกนัฏ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ พังทลายกำแพงโจรนะฮะกำแพงแห่งความชั่วช้า แล้วก็ผมจะขออนุญาต รายงานความคืบหน้า เรื่องสถานีอัดประจุนะซึ่งลุงตู่เนี่ยให้ดำเนินการมาตั้งแต่ครม.สัญจรปี61นะฮะ มีมติครม.เกี่ยวข้องกับเกษตรอุตสาหกรรม แต่ทำร่วมกับที่อื่นเนี่ยครม.สัญจรพิษโลก ในวันที่ลุงตู่ซื้อน้องหมามาเลี้ยงนะฮะ แล้วก็ผมก็เริ่มต้นทำเรื่องนี้นะมีกองทุนพลังงานมีรัฐมนตรีพลังงานลงไปด้วยหลายครั้งนะฮะเรื่องสถานีอัดประจุไฟเรื่องรถ PM สารพัดเลยครับ เสร็จสิ้นมาเป็นปีแล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยเกิดปัญหากระทรวงบางกระทรวงครับ ข้าการใหญ่แข็งข้อมีลูกพี่เป็นรัฐมนตรี 2-3 คนมีพ่อเป็นมหาเศรษฐี ผมก็เลยต้องไปกราบพระวิษณุ ที่ลำปาง ปรากฏว่าพระวิษณุลำปางไม่มีซะแล้วมันไปอยู่ที่ไหนยังไงก็ฝากพูดเดี๋ยวที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบด้วยนะฮะ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย หลังจากที่ มีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆผมก็พาพลอากาศเอกพลเอกสองท่าน ไปพบรัฐมนตรี ในกระทรวงอุตสาหกรรม เขาก็บอกว่าพระวิษณุเนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่เป็นสมบัติราชการเนี่ยมีบัญชีคุม ใครจะเป็นของตัวเองไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อุตสาหกรรมภาคหนึ่งก็ดีเซรามิกลำปางเนี่ยช่วยตรวจสอบฝากตรวจสอบนะฮะ พระวิษณุครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ไปดูนวัตกรรมใหม่ จาก ECU นะฮะ ECU เนี่ยเป็นลูกน้องเป็นรุ่นน้องมัธยมบางพลีแล้วก็มีโรงงานอยู่ที่สันกำแพง ซึ่งไอโรงงานสันกำแพงเนี่ยก็ ตอนนั้นอธิบดีส่งเสริมเนี่ยท่านตึกเนี่ยไปดูมาแล้วปัจจุบันเป็นสสอ ปัจจุบันอยู่สสอครับเดี๋ยวไปดูที่โรงงาน ECU ฮะที่ตำบลบางฉลงบ้านเกิดผมเนี่ยครับ ก็ ต้องขอ กราบเรียนท่านรองพีรพันธ์ ผู้นำแห่งการพังทลายแห่งความชั่วช้า ต้องเรียนท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีสุดซอย ซึ่งทะลุซอยแห่งความเร็ว ความไม่ดีงามปัจจุบันเนี่ย แผ่นดินกระทรวงอุตสาหกรรมสูงขึ้นครับผมไปกระทรวงอุตสาหกรรมบ่อยตอนนี้ไปกินข้าวที่ หออาหารกระทรวงนะครับเพราะว่า แผ่นดินกระทรวงอุตสาหกรรมสูงขึ้นครับเอาเดี๋ยวเราไปดูที่ ECU กันครับ สวัสดีครับพัชระภูเจริญภักดีครับ เครือข่ายอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่นะฮะกำลังจดทะเบียนเป็นสมาคมมูลนิธิ แล้วก็เป็นบริษัทด้วยนะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ ECU นะฮะ ECU Shop กล่องอัจฉริยะเพิ่มสมรรถนะรถให้คุณนะครับ ก็คือ ผมรู้จัก ECU เพราะว่า ผมเกิดที่นี่เลยนะฮะตรงนี้เป็น ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ แล้วก็หนึ่งในหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ เป็นรุ่นน้องที่บางพลีราชบำรุง ผมเอง ดำเนินการเรื่องรถ EV เนี่ย มาตั้งแต่ประมาณพ.ศ. ก่อน 62 แล้วก็เริ่มจริงจังคือ 62 เดือนมกราคมนะครับ แล้วก็ทำเรื่อยมาจนกระทั่งมา พบกับ ECU เนี่ยก็มาร่วมดำเนินการเรื่องสถานีอัดประจุ พอวันนี้ประชุมกันปุ๊บ อ๋อก็พบว่าที่นี่เขามีกล่องอัจฉริยะ ผมก็มีรถ ยี่ห้อหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นรถหลายปีละ ทางเจ้าของ ECU เขาบอกว่าพี่ ไม่ต้องไปขายลองมาทดสอบ กล่องอัจฉริยะดูเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับแล้วค่อยคุยกันเรื่องสถานีอัดประจุไฟ ที่หลังจากการประชุมที่ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วเนี่ย คือประชุมเรื่องสถานีอัดประจุนะฮะแล้วแต่น้องเนี่ยน้องคนนี้เขาเป็นวิศวะน้องอยู่กำแพงเพชรใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยทำเรื่องสถานีอัดประจุกันครับ แล้วก็ผมก็ วันก่อนเนี่ยไปที่ สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยพบผู้ช่วยรัฐมนตรีนะแต่น้องเขากลับก่อนแต่ว่าคุยกันเรื่องนี้ประชุมต่อ วันนี้ก็มาประชุมจนเสร็จแล้วเหลือเรื่อง การ ส่งเสริมการลงทุนการบริหารอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่ง ผลการทดสอบของอะไรนะที่ให้ผมไปผลการทดสอบ
ของ
สว
พีเทคครับสถาบันทดสอบแห่งชาติครับ
พีเทคคืออะไร ครับไอสถานีบรรจุเนี่ย PTEC ชื่อจริงว่าอะไรนะ
สถาบันทดสอบแห่งชาติครับ
สถาบันทดสอบแห่งชาติ ครับคือของไทยแล้วเนี่ย สถาบันทดสอบแห่งชาติ รับรอง เรียบร้อยตามเอกสารที่ได้ผมส่งให้ทุกหน่วยงานไปหมดแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า ขั้นตอนคือเหลือทางมอก.ไทยคิดมาตรฐาน ซึ่งเรื่องนี้ ผมก็จะนำเรียนได้ภายในวันอังคารเนี่ยนะฮะนำเรียนได้ภายในวันอังคารนี้ แต่วันนี้ก็เลย ทดสอบเพราะว่า คือผมมีทั้ง อันนี้มีทั้งยี่ห้ออื่นนะมีทั้งฟอร์ดมีทั้งเชฟ แล้ว พอออกมา เราจะขายเราก็เสียดายถูกไหมฮะเพราะนะฮะ อย่างนั้นวันนี้เราก็จะต้องเดินทางกลับแต่ว่าอยากให้น้องเขาเล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับสถานีอัดประจุ
ยังไงนะครับ
แต่สถานีอัดประจุที่เราไปประชุมน้องไปประชุมที่ทำเนียบมาด้วยเนี่ย
ไปมาครั้งครับ
เราไปมาปีนึงแล้วแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนั้นยังไม่สำเร็จ แต่ตอนนี้สำเร็จแล้วคือ PTEC รับรองแล้ว
พีเทครับรองแล้วครับ
PTEC นี่มันเป็นหน่วยงานที่ขึ้นกับ
กระทรวง
อุดมวิทย์
ใช่ครับ
อุดมวิทย์
ครับ
เขาก็ให้มาตรฐานตามเอกสารนะฮะเดี๋ยวเอกสารเนี่ยผมก็จะขึ้น
ครับ
ในรายการเนี่ยท่านจะดูใน EP นี้จะมีเอกสารรับรองพร้อมกับเอกสารที่เราประชุมมาเรื่อยๆเลยไปมาหลายที่แล้ววันนี้เองผมก็ประสานกับ พลังงานหลายจังหวัดแล้วแต่ส่วนกระทรวงพลังงานนั่นประสานเรียบร้อยมาเป็นปีแล้ว จนกระทั่ง ท่านพีรพันธ์ท่านรองนายก รัฐมนตรีพลังงานก็แต่ประชุมปีที่แล้วนะไปด้วยกันนะ
ครับ
เสร็จแล้วทางกระทรวง อุตสาหกรรมผมก็สามารถตลอดนั่นแหละ ก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย ก็เล่าคือหนึ่งเรื่องคือเรื่อง ที่ผมมาติดตั้งเขาเรียกอะไรนะ
กล่องเพิ่มแรงม้าครับ
กล่องเพิ่มละกล่องเพิ่มแรงม้านะครับพอไปรุ่นคุณจะรู้แล้วผมก็ยังไม่แก่อยากจะเพิ่มแรงม้าเพราะว่า หนึ่ง สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย รถ EV มาแรงถูกไหมครับแล้วผมก็จองรถ
ครับ
EV ไว้แล้วเพราะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเราทำสถานีอัดประจุ ก็เลยต้องใช้ EV
ครับ
อันนี้เป็นเหตุครับครับวันนี้ครับท่านผู้ชมสั้นๆกับน้องชื่ออะไรนะฮะแนะนำ
วินัยครับ
น้องวินัยซึ่งเป็นชาวกำแพงเพชรซึ่งเรามีโปรแกรมที่จะจัดแรลลี่ไปกำแพงเพชรแรลลี่ ชุดแรกเนี่ยที่จะไปคือปราจีน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกับคุยกับ ECU ที่ สันกำแพงนะฮะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทราบว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่ว่ารอ สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมกำหนดมาตรฐานใช่ไหมน้อง คือให้มาตรฐานไทยเนี่ยสำนักงานมาตรฐานเนี่ยเป็นผู้กำหนดก่อน แต่ของเราเนี่ยได้ PTEC เรียบร้อยแล้วครับ ครับลุงเอกบางฉลงพัชระภูลเจริญภักดีนะครับ ยืนอยู่พื้นที่บางฉลงในตรงเนี้ย บ้านเกิดผมเลยนะฮะตรงนี้เข้าไปก็คือ สุวรรณภูมิซึ่งเป็นหนองงูเห่านะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับรายละเอียดเนี่ยผมขึ้นในรายการนะฮะอันนี้เป็นถือเป็น EP แรกที่เกี่ยวกับรถ EV และ อะไรครั้งอัจฉริยะ เขาเรียกอะไรครั้งนะขอโทษเถอะ
กล่องอัจฉริยะ
กับกล่องอัจฉริยะนะฮะครับพัชระภูลเจริญภักดีลุงเอกบางหลงและน้องที่อยู่กำแพงเพชร
วินัย
น้องวินัยครับวิศวกรนะฮะขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ